มีกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจนะคะขณะที่กำลังปราศัยเนี่ยก็มีอยู่ประโยคหนึ่งพูดถึงยุทธการไล่หนูตีงูเห่า
อืม
จนได้สสศรีสะเกษมา7เขตโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างเลย
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสนามที่เรียกได้ว่าดุเดือดแพ้
ใช่
ไม่ได้นะคะ
ค่ะงงไงชาวเน็ตงง
อืม
ชาวเน็ตบอกเดี๋ยวนะแล้วภาพตีกอล์ฟระหว่างคุณทักษิณกับคุณอนุทิน ก่อนหน้านี้คืออะไร จะไล่หนูกี่โมงนี่คำถามแบบนี้เอาอย่างนี้
<chuckles>
เราให้คนนี้มาตอบดีกว่า
ค่ะ
ผมกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
<laughs>
เดี๋ยววันที่1นะคะ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
นายกอบจนะคะก็เรียกได้ว่าขับเคี่ยวกันนะคะ
ค่ะ
ก็มี3ก๊กนี่แหละ แล้วก็3สีอ่ะ แดง ส้มน้ำเงินนะคะ
น้ำเงิน ค่ะ
ดุเดือดมาก เดี๋ยวพูดคุยนี่ค่ะ อาจารย์ท่านนี้เลย
ค่ะ ค่ะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอาจารย์จ้าค่ะ
อาจารย์ธนพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเก๋คุณอุ้ม
ค่
ค่ะ
ครับผม
ะ ยังไงคะอาจารย์เขาบอกว่า
ครับ
ไล่หนูตีงูเห่า
ครับ
ไล่กี่โมงอาจารย์
ก็ยังชั่วฮะ ก็ยังชั่วยังดีนายใหญ่ไม่บอกไล่หนูไล่ตีอาจารย์จ้าอันนี้แย่แน่นะครับ
<laughs>
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเวลาเราคุยเรื่องศึกระหว่างนายใหญ่กับนายเนหรือครูใหญ่เนวินเนี่ยนะครับ เราต้องดูพื้นที่อีสานใต้ทั้งหมดเลยครับคุณเก๋คุณอุ้ม
ค่ะ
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 นะครับจำนวนสสโคราชเนี่ยบ้านผมเนี่ย16คน บุรีรัมย์10คนนะครับสุรินทร์8คนศรีสะเกษ9คนอุบล 10คนนะครับพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับสสรวมกันทั้งสิ้น53คนครับ
ค่ะ อืม
อืม
53คนแปลว่า 10% ของจำนวนสสทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะสสเรามีอยู่500 นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วนะครับถ้าพรรคไหนนะครับยึดได้ครบทุกจังหวัดเต็มพื้นที่เนี่ยโอ้โหคุณเก๋กับคุณอุ้มคิดดูสิ
สบาย
คะแนนมันนำเพื่อนไปถึง50แล้วอ่ะ
ค่ะ
นะครับขณะที่เพื่อนยังนับหนึ่งไม่ได้เลย
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจังหวัดเหล่านี้เนี่ยจำนวนสสเขาเยอะจริงๆนะครับเมื่อเยอะจริงๆเนี่ยนะครับถ้าได้ยกจังหวัดเนี่ยเรียกว่ามันคุ้มที่จะเหนื่อยยาก นะครับ
อืม
คุณเก๋กับคุณอุ้มคิดดูว่าถ้าเราไปลงสสนะครับจังหวัดละคนสองคนเนี่ยกว่าจะได้สส53คนเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยต้อง30จังหวัด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้มันมีความสำคัญในทางจำนวนสสในการเลือกตั้งปี 2570 นะครับซึ่งแน่นอนครับนายใหญ่เนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาต้องมาที่หนึ่งให้ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
อันที่สองเนี่ยนะครับผมเคยเรียนแล้วว่า นายใหญ่วันนี้เหลือทางเลือกทางเดียวครับก็คือชัยชนะในสนามเลือกตั้ง
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะในสนามสวนะครับสีน้ำเงินเนี่ยเขาฟาดเรียบหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วเขากำลังจะเปลี่ยนผ่านองค์กรอิสระปี68นี้แหละ
ค่ะ
แล้วองค์กรอิสระนี่แหละสอยรัฐบาลได้ทุกนาที
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้เกมของนายใหญ่ก็เหลือวิธีเดียวก็คือว่าจะต้องเอาชนะในสนามเลือกตั้งให้ได้
อืม
อืม
พูดกันง่ายๆนะครับขาประจำอิจฉานายใหญ่ นายใหญ่ก็เลยมาอิจฉาเนวินชิดชอบ
ค่ะ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงจรของคนที่อิจฉา
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วประเด็นสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าการที่สีน้ำเงินเนี่ยเขาสามารถยึดครององค์กรอิสระได้นะครับชีวิตรัฐบาล พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกนายน้อยเนี่ยจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดตายได้ทุกนาที
ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนายใหญ่เขาก็ต้องหวดแหลก สุดท้ายเลยนะครับนายใหญ่เขาเชื่อผมฮะที่ผมบอกว่าอย่าเสียเวลาไปฟาดลุงป้อมต้องฟาดอนุทิน
อืม
อืมอืม
นะครับแล้วเป็นยังไงล่ะใช่ไหมครับเชื่อผมเนี่ยก็เลยฟาดแหลกเลยแล้วฟาดแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์หมายความว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเลือกนายกอบจ
ใช่ไหมครับ ครับผม ครับผม
ก็คือไม่ได้โฟกัสแค่จังหวัดศรีสะเกษอย่างเดียวต้องโฟกัส
ใช่
ทั้งภาคอีสาน ตอนนี้
ถูกต้องแล้วครับคุณเก๋คุณอุ้ม
อืม
แล้วเราดูนะครับจังหวัดที่แดงชนน้ำเงินนะครับรับรองว่า เลือดสาดทุกจังหวัด
อืม
นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่ากลยุทธ์ของทั้งสองพรรคในการต่อสู้เนี่ยจะแตกต่างกันดังต่อไปนี้
อืม ค่ะ
นะครับ ฝ่ายสีแดงนะครับที่ศรีสะเกษหรือว่าที่จังหวัดไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่ชนกับสีน้ำเงินเนี่ย จะใช้กระแสบวกกระสุน นะครับกระแสคือนะครับ
ค่ะ
นายใหญ่ก็ไปปลุก FC นะครับเรียก FC มารวมกันนะครับแล้วก็มีกระสุนเป็นตัวบวก นะครับขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายสีน้ำเงินนะครับก็ใช้กระสุนแต่ใช้การสกัดกระสุนของฝ่ายนายใหญ่ด้วย นะครับด้วยเหตุนี้ถ้าคุณเก๋กับคุณอุ้มจำได้สิ่งที่นายใหญ่พูดที่ศรีสะเกษคืออะไรครับผมได้ข่าวว่ามีการเรียกผู้นำท้องที่ท้องถิ่นไปอะไรครับไปสั่งโน่นสั่งนี่
อืม อืม
อืม
นี่แหละครับนายใหญ่เขารู้ว่าเกมสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเกมใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทย
อืม
ในการไปบล็อกกระสุนของสีแดงให้การยิงมันไม่เข้าเป้า
ค่ะ
ผมพูดมาทั้งหมดนี้เพื่อที่จะมาสรุปว่า แม้ว่านายใหญ่จะมีกระแสแต่จุดชี้ขาดไม่ใช่กระแสครับจุดชี้ขาดคือกระสุนเท่านั้นครับสนามแดงกับน้ำเงินไม่ว่าจังหวัดไหนกระสุนคือจุดชี้ขาดครับ
อืม
อืมจริงๆตอนนี้มีนักวิชาการหลายๆคนเริ่มออกมาวิเคราะห์แล้วว่าลักษณะเหมือน
ค่ะ
ครับ
น้ำเงินจะมาวินอาจารย์มองยังไงคะ
คือผมบอกแล้วไงฮะว่าไม่มีใครรู้แท็กติกของนายใหญ่ดีเท่ากับครูใหญ่เนวินชิดชอบ
ค่ะ
นะครับและการที่เขารู้ลำไส้ใหญ่ของนายใหญ่เนี่ยมันจึงทำให้เขาเนี่ย น็อกนายใหญ่ในสนามเลือกสวได้
อืม
ถ้าคุณเก๋กับคุณอุ้มจำได้ตอนเห็นน้องเขยนายใหญ่ลงอ่ะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ผมเนี่ยฟันธงเลยว่าจะต้องเป็นประธานวุฒิ
ค่ะ
ผมเนี่ยหน้าแหกเนี่ยไม่เป็นไร
<laughs>
แต่นายใหญ่เนี่ยนะครับไปพ่ายแล้วเนี่ยใจแหกเนี่ยนายใหญ่เนี่ยหนักกว่าผม
อืม
อืม
นะครับแล้วพอนายใหญ่เนี่ยนะครับไปเสียท่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับวันนี้ก็ต้องทุ่มสุดตัวนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนก่อนนะครับว่าเฉพาะสนามที่สีแดงชนสีน้ำเงินเอาย่อมาก็ได้ที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะครับถึงมีนายใหญ่ไปปลุกกระแส แต่กล้วยต้องไม่น้อยกว่า5ใบไม่น้อยกว่า5ลูก นะครับ
อืม
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะแจกกล้วยมากกว่า5ลูก นะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะใช้กลไกนะครับของท้องที่และท้องถิ่นในการไปสกัดกล้วยสีแดงด้วย นะครับซึ่งยุทธวิธีนี้เนี่ยนะครับคุณเก๋กับคุณอุ้มจำได้ไหมครับสีน้ำเงินเคยใช้ประสบความสำเร็จมาแล้วในตอนเลือกอบจ.ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
อืม
นะครับตอนนั้นก็ใช้กลไกเนี่ยนะครับในการบล็อกไม่ให้การยิงกระสุนหรือการ กระจายกล้วยเข้าเป้าหมาย
อืม
แล้วผู้สมัครสีน้ำเงินก็เข้าป้ายเป็นนายกอบจ.แทนบ้านใหญ่แชมป์เก่า
อืมถ้า
นะครับ
อืม
ค่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้เนี่ยหมายความว่าพื้นที่ในภาคอีสานที่ทางคุณทักษิณตั้งใจจะกวาดให้หมดเนี่ยฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งเพื่อไทยไม่น่าจะได้สีแดงไม่น่าจะได้ทั้งหมดนะแบบเนี้ยใช่ไหม
ครับ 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 ถูกต้องครับถูกต้องครับเอาผมยกตัวอย่างไปอีกจังหวัดหนึ่งอย่างสนามจังหวัดบึงกาฬเนี่ย สีแดงชนกับสีน้ำเงินเลยนะครับแล้วสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแชมป์เก่าคือแม่บ้านของมท.2ครับ
ค่ะ
คือแม่บ้านของคุณตรงศักดิ์ทองศรี แล้วคุณตรงศักดิ์ทองศรีเนี่ยเป็นเบอร์ใหญ่แค่ไหนในพรรคสีน้ำเงินอันนี้ใครๆก็รู้เพราะถ้าไม่ใช่เบอร์ใหญ่จะมาเป็นมท.2ได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสนามเลือกตั้งลักษณะแบบนี้นะครับที่แดงกับน้ำเงินชนกันเนี่ย น้ำเงินเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เกมนะครับหนึ่งกระสุนเนี่ย มีอยู่แล้ว นะครับแต่ก็จะใช้กลไกในการบล็อกกระสุนของฝ่ายสีแดง ฝ่ายสีแดงก็รู้เกมว่าจะโดนบล็อกก็เลยต้องใช้กระแสของนายใหญ่มาเติม
อืม
เพราะนั้นแล้วเนี่ยสองพรรคนี้จะต่อสู้กันด้วยกลยุทธ์แบบนี้ นะครับแต่ปัจจัยชี้ขาดนะครับอยู่ที่จำนวนกระสุนเท่านั้นครับ
อืม อืม
อาจารย์แล้วถ้ามันมารูปนี้แล้วมันมีกระแสอีกมุมหนึ่งคือในโซเชียลมีเดียค่ะอาจารย์เขาก็บอกว่าโอ้โหเขาดูออกแล้วแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นการเปิดทางไปให้กับตาอยู่เหรออาจารย์
ครับ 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 ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกตาอยู่ที่หมายถึงนี่อาจจะหมายถึงสีส้ม สีส้มเขาส่งแค่16จังหวัด
ค่ะ
นะครับซึ่งจังหวัดที่สีส้มเขาส่งเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นเกมอีกเกมหนึ่งก็คือว่าพวกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาก็ จะไม่ตัดคะแนนกันเอง
ค่ะ
อืม
นะครับเขาก็จะมีตัวเต็งนะครับพรรคใดพรรคหนึ่งเพื่อฟาดกับสีส้ม
ค่ะ
นะครับซึ่งคำว่าตัวเต็งก็จะมีทั้งสีน้ำเงินตัวเต็งบางที่ก็เป็นสีแดงแต่คุณเก๋กับคุณอุ้มทราบไหมครับว่าตัวเต็งนะครับเป็นพรรคกล้าธรรมของท่านผู้กองธรรมนัสก็มี
อื
นะครับเช่นจังหวัดมุกดาหารเนี่ยพวกสีส้มเนี่ยนะครับก็จะชนกับ
ม
สายของพรรคกล้าธรรม
ค่ะ
นะครับหรือจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น สายน้ำเงินก็เจอกับพรรคกล้าธรรมอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับ ครับ
อืม
อาจารย์
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าคำว่าตาอยู่ถ้าหมายถึงสีส้มเนี่ยนะครับ เฉพาะจังหวัดที่สีส้มเขาส่งเท่านั้นนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์ถ้าโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยใครจะเข้าวินใครจะอะไรยังไงมั่งในแต่ละสีเนี่ยดูแล้ว
ครับ ครับผมแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสีแดง 40% สีน้ำเงินนะครับ
อืม
30% นะครับสีส้ม 20% นะครับที่เหลือก็จะเป็นสายกล้าทำสายประชาธิปัตย์อะไรแบบนี้เป็นต้น
โอ๊ย
อืม
นะครับก็จะแบ่งๆกันไปแบบนี้นะครับ
สีส้มสีส้ม สีส้มนี่ก็ จะมีด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าบางส่วนนี่ก็เห็นมีข่าวบอกว่าคือถ้าเทียบกับปี 63ปี63นี่สีส้มไม่ได้เลยนะใช่ไหม
ครับ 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 ครับผมปีนี้เนี่ยนะครับเอาว่า2จังหวัดเนี่ยนะครับเรียกว่าคะแนนสีส้มเนี่ยขาดลอยแล้ว
จังหวัดไหนคะอาจารย์
นะครับประกอบด้วยจังหวัดที่1คือนครนายกครับ เพราะว่าผู้สมัครสีส้มเนี่ยคือนายกอบจท่านเดิม นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การรวมอะไรครับผู้สนับสนุนกันภายในจังหวัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอกภาพอย่างยิ่ง
อืม
นะครับแล้วเป็นจังหวัดชื่อดีด้วยเป็นมงคลกับสีส้มคือนครนายกนะครับแถมเป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนเตรียมทหารที่สีส้มเขาอยากจะปฏิรูปด้วยนะครับยิ่งสีส้มเลยยิ่งแบบคึกคะนองใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับจังหวัดที่2นะครับก็คือ
อืม
จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
นะครับซึ่งสมุทรสงครามเนี่ยสสคนเดียวก็เป็นสสสีส้มอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ้านใหญ่ที่เป็นคู่แข่งก็ตีกันเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสีส้มก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจได้ว่าได้แน่
ค่ะ
นะครับอีกจังหวัดที่สามารถที่จะสู้ได้อย่างสูสีนะครับก็คือถ้าแพ้ก็แพ้ไม่เยอะถ้าเกิดชนะก็คือชนะได้
ค่ะ
ก็พวกจังหวัดนี่แหละครับจังหวัดที่สสสีส้มเขายึดเนี่ยสมุทรปราการนนทบุรีระยอง
อืม
นะครับภูเก็ต นะครับและจังหวัดม้ามืดอีก2จังหวัดคือ
ค่ะ
ปราจีนบุรีเพราะว่าคนกำลังเบื่อมาเฟียครองเมือง
อืม
นะครับและจังหวัดที่ big surprise มุกดาหารครับ
อืม
นะครับเพราะว่ามุกดาหารเนี่ยแม้ว่าจะมีผู้สมัครพรรคเพื่อไทยแต่
อืม
ดูแล้วเนี่ยนายใหญ่ท่านตัดหางปล่อยวัดเพราะท่านไม่ได้ลงพื้นที่ไปปราศัยด้วย
ค่ะ
นะครับแต่มุกดาหารเนี่ยสีส้มจะต้องเจอคู่แข่งกับสายของพรรคกล้าธรรม นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สีส้มเนี่ยเขาลุ้นได้จังหวัดสุดท้ายนะครับที่กระแสเรื่อง
อืม
PM 2.5 มาประจวบเหมาะพอดีก็คือจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
นี่แหละ
นะครับ
อืม
สีส้มนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับไม่มีการแก้เกมจากนายกนายน้อยแล้วก็ ผู้สมัครพรรคสีส้มที่เชียงใหม่ได้เปรียบเยอะแต่ผม
อืม
อืม
ก็จะบอกกับคุณเก๋กับคุณอุ้มว่า
ค่ะ
ค่ะ
นายใหญ่เขาก็อ่านขาดคุณเก๋
อืม
อืม
กับคุณอุ้มสังเกตไหมครับ วันนี้ตอนเช้ากดแจก 10,000 ไปก่อนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้แน่ๆนะครับอายุ60ขึ้นไปเงินหมื่นเข้ากระเป๋าแล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีการเทกระจาดงบกลางเรื่องดับไฟป่าให้กับหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ป่าอีกหมู่บ้านละ 50,000 บาท
อืม
นะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับพอครม.อนุมัติปุ๊บนายใหญ่ก็จะเอาเรื่องนี้เอาไปหาเสียงที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูน
อืมเห็น
ค่ะ
นะครับ
ว่าจะลงไปอีกรอบด้วยนะ
นี่แหละครับ ถูกต้องนี่แหละคือแผนในการเขาเรียกว่าอะไร ใช้อำนาจรัฐในการสร้างความได้เปรียบในทางการเมืองในการแก้เกมเรื่อง PM 2.5 นะครับ
โอ้ยอาจารย์แต่วันนี้คุณอนุทินไปภาคเหนือแล้วไปสั่งการผู้ว่าแล้ว <laughs> จะทันหรือเปล่าอาจารย์
คือของมหาดไทยเนี่ยอันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่ามาช้าผมเรียนให้ง่ายๆก่อนเลยนะ คุณอนุทินถ้าจะแก้เกมนะครับวันนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยคนหนึ่งชื่อทศพลเผื่อนอุดม คนนี้เคยเป็นนายอำเภอแม่แจ่มเคยเป็นรองผู้ว่าเชียงใหม่ ผลงานของคนคนนี้คือเขาเป็นคนผลักดันเรื่องแผนบริหารการเผาพื้นที่เกษตรของจังหวัดเชียงใหม่ จนเป็นต้นแบบนะครับของกระทรวงมหาดไทย นะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้า คุณอนุทินนะครับเรียกผู้ตรวจคนนี้มา ตั้งวอร์รูมทำงานแล้วก็อาจจะได้คะแนนตีโต้มาบ้าง
อืม
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเลือกนายกอบจ.วันที่1เนี่ยนะครับไม่ได้เลือกทุกจังหวัดเพราะว่าจังหวัดจำนวนมากเนี่ยเลือกไปล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็ชนะในจังหวัดที่เลือกไปล่วงหน้าแล้วเนี่ยเยอะมากกว่าพรรคเพื่อไทย ดัง
อืม
อืม
นั้นแล้วเนี่ยนะครับผมถึงได้บอกว่าถ้าเอาเฉพาะ47จังหวัดที่เหลืออยู่เนี่ยสัดส่วนก็จะเป็น สีแดง40สีน้ำเงิน30สีส้ม20ที่เหลือก็เป็นสีอื่นครับผม
อืมอ่านะคะรอ
อ่า อันนั้นเป็นเรื่องของการ
ครับผม
ดู
เลือกตั้งอบจแต่ชวนอาจารย์ขยับมามองอีกหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
พรรคที่
ครับ
อาจจะมีอำนาจต่อรองที่เหมือนจะเป็นม้ามืดที่แทรกซึมอยู่ณตอนนี้เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติออกมาประกาศขอบคุณประชาชนเลยที่สนับสนุน ในกองทุนเพื่อการพัฒนา
ใช่ครับ
ใช
การเมือง่ สูงสุดเลยอาจารย์สูงกว่าเพื่อไทยสูงกว่าทุกพรรคเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
17,934,107 บาทที่ได้ไป
มันมีนัยยะอะไรในการออกมาขอบคุณประชาชนตรงนี้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับที่สีส้มปีนี้ไม่เป็นแชมป์เพราะโดนยุบพรรค นะครับก็เลยมีประเด็นในทางธุรการกันก่อนแต่เอาซะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า เท่าที่ประกาศมาเนี่ยรวมไทยสร้างชาติวันนี้เขายืนหนึ่งจริงๆ
อืม
นะครับเราดูนะครับจำนวนสสเขาก็น้อยกว่าเพื่อไทยประมาณ5เท่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ที่มาของเงินกองทุนเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากเงินบริจาคภาษี นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็แสดงว่ามีเงินบริจาคภาษีเนี่ยนะครับมากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคที่เหลืออยู่
ค่ะ
นะครับนั่นย่อมมาจาก1 FC ลุงตู่เนี่ยเขาเหนียวแน่นเพราะรวมไทยสร้างชาติประกาศตัวชัดเจนว่าเป็น DNA ลุงตู่
อืม
อืม
นะครับซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าลีลาการทำงานของรวมไทยสร้างชาติคุณเก๋กับคุณอุ้มก็คงจะเห็นแล้วว่า ออกหมัดทีไรเข้าตาประชาชนทุกดอก
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะแสดงจุดยืนว่าอยู่เคียงข้างความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องราคาพลังงานนะครับที่นายใหญ่ต้องเอามาขิงเอามาบัฟว่าเอ้ยต้องทำให้ได้3.70
อืม
บาท
ค่ะ
แต่รวมไทยสร้างชาติเขาก็แก้เกมเขาก็ให้แกนนำพรรคเขาคือคุณชัดเตาปูนออกมาบอกเลยว่าโอ้ย3.70 บาทมันเยอะไปจริงๆต้อง2.50 บาท เห็นไหมครับ
อืมค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราได้เห็นปฏิบัติการคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ผมบอกว่าเรื
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม่
องการจัดการเรื่องอ้อยไฟไหม้กับขอค่าอ้อยสดที่นายกนายน้อยเอาไปดองอ่ะตันละ120
ฝุ่น อืม
บาท
อืม
งานนี้ต้องเรียกได้ว่าเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยได้ใจคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนไทย70
อืม
ล้านเนี่ยนะครับยากดีมีจนยังไงเนี่ยดมฝุ่นเนี่ยตายทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเห็นลีลาการทำงานแบบนี้รวมถึงการไปอะไรครับปราบปรามพวกสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมตามล่าพวกขยะอุตสาหกรรมที่ทิ้งกันเกลื่อนกลาดเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าผลงานรวมไทยสร้างชาติเขาเข้าตาจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีขวัญกำลังใจดีขึ้นในการที่จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นถ้าไม่ใช้บริการนายใหญ่ในการไปฟาดพวกสีส้มนะครับ
แสดงว่า ค่ะ อืม ค่ะก็คือปัจจัยเรื่องของผลงานมาแล้วก็เรื่องของ
ใช่ครับ
DNA ของลุงตู่ขั้วอนุรักษ์นิยมทีนี้อาจารย์
แน่นอน แน่นอนครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหมือนกับ
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเกมยังไงได้บ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องของการต่อรองทางการเมือง
ครับ คือวันนี้เนี่ยผมเรียนตรงๆนะครับคุณเก๋คุณอุ้มเอามาเปิดที่นี่เลยแล้วกันนายใหญ่เนี่ยคิดจะปรับครม.
ใช้จุดนี้
อืม
นะครับวันนี้คิดว่าจะขยับรวมไทยสร้างชาติออก นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับคะแนนนิยมขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับกระทรวงพลังงานก็เป็นกระทรวงที่นายใหญ่ก็รู้จักกระทรวงนี้ดีว่ามันมีความรุ่มรวยทรัพยากรขนาดไหน นะครับพูดง่ายว่านายใหญ่เนี่ยเขาอยากจะปรับรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังหาเหตุปรับไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะผลงานของรวมไทยสร้างชาติดี นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าปรับรวมไทยสร้างชาติออกจากกระทรวงที่รับผิดชอบหรือออกจากครม.เลยเนี่ยน้องสาวนายใหญ่เนี่ยจะไม่ได้กลับประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่นายใหญ่เนี่ยนะครับต้องเรียกว่ายังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเครือข่ายนายใหญ่เนี่ยพยายามจะไปประสานพลังประชารัฐปีกลุงป้อมที่เหลืออยู่20คน
อืม
นะครับแล้วก็ไปประสานกับกลุ่มงูเห่าของไทยสร้างไทยก็จะได้ประมาณ 25-26 คน นะครับซึ่งถ้าตัวเลขนี้นะครับในทางคณิตศาสตร์การเมืองเข้ามาแทนรวมไทยสร้างชาติเนี่ย รัฐบาลก็จะมีเสียงลดน้อยลงแค่ประมาณ10เสียง นะครับแต่ว่าคิดนะคิดได้ครับนายใหญ่ครับแต่เชื่อผมนะครับนายใหญ่อย่าไปหาทำ นะครับเพราะถ้านายใหญ่ทำเนี่ยนะครับน้องสาวนายใหญ่จะไม่ได้กลับบ้านอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
<laughs> เงียบกริบเลย ทุกอย่าง
ครับผม
จบตรงนี้เลยโอเคค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ชัดเจนเดี๋ยวรอดูผล
ได้ เดี๋ยวรอดูอ่า
ได้ครับผม
ของอาจารย์นะว่าปากกาจะยังอยู่หรือเปล่านะคะอาจารย์ขา
ครับยินดีครับเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าก็ได้ครับขอบพระคุณครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ
ะ